สวัสดีค่ะ เข้าสู่สิ้นเดือนมีนาคมแล้วนะคะ เป็นช่วงที่ความร้อนเนี่ยก็สูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ 30 ต้นๆเลยนะคะ แต่ที่จริงแล้วในหลายๆประเทศเนี่ยก็เป็นช่วงของการเปลี่ยนฤดูกาลนะคะกำลังเข้าสู่ในฤดูใบไม้ผลินะคะ หรือสปริงนั่นเอง การเปลี่ยน season เนี่ยนะคะเราก็สามารถยกระดับนะคะอารมณ์ของเราได้นะคะ คือเราอยากที่จะสร้างอารมณ์ให้เป็นในอารมณ์สดชื่นเบิกบานกันนะคะ เราก็สามารถยกระดับอารมณ์ของเราได้ด้วยความหอมค่ะ แฟนคลับของ Maison Berger Paris เนี่ย เอ๋เชื่อเลยค่ะว่าเขาได้ใช้น้ำหอมเนี่ยในการยกระดับความหอมที่บ้านนะคะในช่วงทุกเทศกาลเลย แต่พอมาเข้าถึงในช่วงเทศกาลสปริงนี้นะคะ The Nose บอกว่าเรายังสามารถยกระดับกันต่อไปได้อีก โดยการเลือกใช้น้ำหอมเนี่ยนะคะให้ถูกกับช่วงเทศกาลนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่จะเข้าสู่ฤดูสปริงนี้เนี่ย The Nose เขาแนะนำกันอย่างไรบ้างนะคะ เราลองมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย The Nose บอกว่าเราจะต้องมารู้จักกันก่อนว่าเราเป็นแฟนคลับน้ำหอมนะคะในสายประเภทไหนนะคะสำหรับ Maison Berger Paris เองเนี่ยเราแบ่งสายน้ำหอมเป็นทั้งหมด 5 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มที่นิยมมากที่สุดเลยในประเทศไทยของเรานะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ ประเทศในเอเชียก็คือกลุ่มสดชื่นนะคะ กลุ่มสดชื่นนี่ก็จะมีแถบขวดน้ำหอมเป็นสี ฟ้าอ่อนๆ ฟ้าสดใสแบบนี้นะคะ The Nose บอกว่าในช่วงสปริงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนฤดูเนี่ยเราจะต้องยกระดับความหอมโดยการ spritz บ้านของเราเองนะคะ คือใส่น้ำหอมให้ถูกกลิ่นนะคะ ใส่เข้าไปในตะเกียงน้ำหอมนะคะ เราจะเน้นเรื่องของตะเกียงน้ำหอมกันนะคะวันนี้สำหรับตะเกียงน้ำหอมเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนกลิ่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอะไรก็ตามนะคะ กลิ่นสดชื่นเนี่ย The Nose แนะนำบอกว่าจะต้องลองใช้กลิ่นนี้เลยนะคะ Eternal Sap นะคะ Aroma Wake Up นะคะ และ Fresh Wood นะคะ ที่บ้านใครมีกลิ่นทั้ง 3 กลิ่นนี้อยู่และยังไม่ได้เคยทดลองใช้หยิบมาเลยนะคะ มาเปลี่ยนนะคะ ใส่ตะเกียงน้ำหอมและจุดใช้เลยนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมและเข้าสู่เมษายนในช่วงหน้าร้อนมากขึ้นไปอีกเนี่ยนะคะ กลุ่มสายสดชื่นเนี่ยยกระดับด้วย Eternal Sap Aroma Wake Up และ Fresh Wood นะคะ เพราะว่าทั้ง 3 กลิ่นนี้เนี่ยเขามี top note ที่ไม่ธรรมดานะคะสำหรับความสดชื่นที่ยกระดับขึ้นไปเนี่ยด้วยสับปะรดนะคะเป็น top note อย่างใน Fresh Wood นะคะ หรือ ใส่ในของ Eternal Sap เนี่ยเขาจะใช้ Grapefruit นะคะ และ Aroma Wake Up เนี่ยไม่ใช่แค่ผลไม้ top note อย่างเดียว ยังมี Essential Oil ที่เป็นยูคาลิปตัสใส่เข้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นใครชอบสายสดชื่นเนี่ยอยากให้เราสดชื่นแบบยกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยจะแนะนำทั้ง 3 กลิ่นนี้เลยนะคะ ให้นำมาใช้กันนะคะ Eternal Sap Fresh Wood และ Aroma Wake Up ค่ะ กลุ่มถัดไปนะคะคือกลุ่มสายดอกไม้นะคะ สายดอกไม้ก็เป็นสายที่ได้รับความนิยมมากในหลาย ๆ ประเทศรวมทั้งในประเทศไทยเราด้วยนะคะ กลุ่มสายดอกไม้นี่ก็จะสังเกตได้จากขวดเลยนะคะ ใครเป็นแฟนคลับสายดอกไม้มองเห็นขวดน้ำหอมที่บ้านก็จะเป็นสีชมพูนะคะ แน่นอนกลิ่นที่จะใช้เดือนนี้เนี่ยจะต้องไม่พลาดกลิ่นนี้แน่นอนเดากันได้ถูกไหมคะ Paris Chic นั่นเองนะคะ โอ้โห กลิ่นนี้เนี่ยใครมีติดบ้านไว้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่า จุดได้ทุกโอกาสจริงๆ แล้วถ้าใครมีอยู่แล้วเนี่ยหยิบมาจุดเลยนะคะ สาย floral กลิ่นนี้นะคะ เหมาะสมกับอุณหภูมิช่วงเดือนนี้แน่นอนนะคะ แต่ถ้าใครบอกว่า Paris Chic ใช้บ่อยแล้วอาจจะเป็นกลิ่นที่ชอบใช่ไหมคะและอาจจะใช้อยู่ที่บ้านตลอดเวลาเราเปลี่ยนบ้างก็ได้นะคะ ยกระดับความหอมด้วยกลิ่นในแนว ของดอกไม้ได้ด้วย Orange Blossom ก็ได้นะคะ หรือจะเปลี่ยนมาเป็นกลิ่น Bouquet Liberty ก็ได้นะคะเพราะทั้งสองกลิ่นนี้เนี่ยเขายกระดับความหอมด้วย top note ที่ มีความพิเศษด้วยนะคะ ก็คือดอกส้มนะคะ คือ Orange Blossom เนี่ยเป็นความหอมแบบสดชื่นนะคะ แบบดอกส้มที่ผสมกับ neroli นะคะ แล้วก็จะมีbase note เป็นกลิ่น jasmine นะคะ ลงตัวไม่ส้มฉุนเกินไปนะคะ เป็นส้มที่หอมกำลังดีนะคะ แล้วก็ให้ความสดชื่นในลักษณะของกลิ่นดอกไม้นะคะ และ Bouquet Liberty เนี่ยนะคะ ก็เก๋ไก๋ด้วย top note ที่มีลูกแพรผสมเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่น แล้วก็มีความโรแมนติกปนๆอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครชอบสายดอกไม้นะคะ ยกระดับความหอมที่บ้านด้วยนะคะ ด้วยการ spritz น้ำหอมกลิ่นใหม่ๆในเดือนนี้กันนะคะ ด้วย Paris Chic นะคะ Orange Blossom และ Bouquet Liberty นะคะ 3 กลิ่นนะคะ กลิ่นถัดไปนะคะ จริงๆแล้วก็มีแฟนคลับถามเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ คือกลิ่นในกลุ่มของ Oriental นะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับกลิ่น Oriental เนี่ยที่บ้านมีขวดน้ำหอมก็จะมีแถบสีน้ำตาลนี้นะคะ กลิ่น Oriental เนี่ยจริงๆแล้วขายดีมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า กลิ่นที่เป็นเปลือกไม้เนี่ยค่ะแล้วก็ผสมกับตัว top note ที่เป็นไม่ว่าจะเป็น ดอกไม้นะคะ หรือว่าจะมีกลิ่นของไม้จันหอมเนี่ยทำให้กลิ่นในเชิงของ Oriental เนี่ยหอมลงตัวแล้วก็สร้างความอบอุ่นนะคะทำให้เรารู้สึกว่ายกระดับความหอมไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ใครชอบกลิ่น Oriental แบบนี้นะคะ The Nose แนะนำมาทั้งหมด 2 กลิ่นนะคะ ก็คือกลิ่น Sandalwood Temptation นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นกลิ่น top hit เลย เอเชื่อว่าหลายบ้านต้องมี แล้วถ้าใครใช้กลิ่นนี้อยู่บ่อยๆ แล้วอยากจะเปลี่ยนนะคะ เป็นกลิ่นอื่นแต่ยังอยู่ในสาย Oriental นะคะ ก็จะแนะนำกลิ่นนี้เลยนะคะ Winter Wood นะคะ Winter Wood นี้โอ้โหตัว top note ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เขาจะมีกลิ่นของ ginger และ pepper ลงไปผสมกับเลมอนนะคะทำให้เรารู้สึกแบบยกระดับ uplift ได้นะคะ มีความรู้สึกสดชื่นในกลุ่มที่เป็นแนวของ Oriental อีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่า ginger และ pepper เนี่ยสร้างให้เรารู้สึกเหมือนมีความ คล้ายๆ กับว่ากระปรี้กระเปร่าแล้วแบบมั่นใจมากขึ้นอีกระดับนะคะ ยกระดับความหอมความสดชื่นในบ้านได้นะคะ เอาละค่ะ เรามาถึงในกลิ่น Oriental แล้วเนี่ยหลาย ๆ บ้านเนี่ยนะคะก็ มีถามเข้ามาอยู่เรื่อย ๆ เลยว่าอยากได้กลิ่นอ่อน ๆ นะคะ ที่อาจจะแบบไม่ได้กลิ่นแบบดอกไม้หรือสดชื่น หรือว่าเป็น Oriental อยากได้อ่อนนะคะ เพราะฉะนั้น Maison Berger Paris เนี่ยจัดกลุ่มนี้อยู่ในกลุ่ม pure นะคะสำหรับท่านที่ชอบกลิ่นอ่อนๆนะคะ เหมือนกับบางทีเราอยากได้แค่กลิ่นอ่อนๆโชยมาคล้ายๆ กับเราไปเดินในป่าแบบเดินแบบ ลุยเอาน้ำแบบคล้ายๆเท้าเข้าไปในน้ำลำธารตื้นๆ แล้วเหยียบก้อนหินแบบเท้าเย็นสดชื่นแบบนั้นนะคะ นั่นนะคะคือความรู้สึกเหมือนธรรมชาติอ่อนๆ กลุ่มนี้เราเรียกว่ากลุ่ม Pure นะคะ ถ้าใครชอบกลิ่นอ่อนๆเนี่ยมองสังเกตได้เลยนะคะว่าที่ขวดน้ำหอมจะเป็นกลิ่นออกเป็นสีนะคะ ออกสีเทา เทาอมฟ้าแบบนี้นะคะ กลิ่นของกลุ่มในนี้เนี่ยก็จะอ่อนแบบเบาๆนะคะ พอดีเหมือนกลิ่นธรรมชาตินะคะ The Nose ก็แนะนำให้ทั้งหมด 2 กลิ่นนะคะ คือ Pure White Tea และ Fresh Linen นะคะ สำหรับ 2 กลุ่มนี้เนี่ยเขาเป็นกลิ่นอ่อนแบบธรรมชาติก็จริงนะคะ แต่ว่ามีความสดชื่นผสมอยู่ในตัวด้วย เพราะว่า top note อย่าง Black Currant และ Eucalyptus เนี่ยช่วยทำให้ top note เนี่ยออกไปและทำให้เรารู้สึกสดชื่น แต่ว่า middle note และ base note เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่กลางๆนะคะ อย่างลิลลี่ภูเขาหรือว่ากลิ่นดอกลาเวนเดอร์เนี่ยก็จะทำให้กลิ่นรวมทั้งหมดออกมาเนี่ยไม่ฉุนหรือไม่แรงจนเกินไป ก็จะเป็นกลิ่นที่ออกอ่อนๆบางๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบกลิ่นที่เป็นกลิ่นอ่อนๆแบบธรรมชาตินี่ลองดูน้ำหอมขวดแบบนี้นะคะ ที่เป็นแถบเป็นสีฟ้าอมเทานะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นกลิ่นอ่อนๆ มีแฟนคลับถามมากันเยอะเลยนะคะว่าบางทีใช้แล้วอาจจะรู้สึก คิดว่าอยากจะได้กลิ่นเบาจากกลิ่นดอกไม้นะคะ ก็ลองหันมาใช้กลิ่นกลุ่ม Pure นะคะ วันนี้ก็จะแนะนำ2กลิ่นคือ Fresh Linen และ Pure White Tea นะคะ2กลิ่นนี้อ่อนๆ ถ้าใครที่ชอบกลิ่นที่เข้มๆนะคะ เอกก็จะแนะนำให้ไปกลุ่มของสายสดชื่นหรือสายของดอกไม้นะคะ หรืออาจจะไปลอง Oriental ก็ได้นะคะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ ซึ่งบ้านเราเนี่ยขาดไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นกลุ่มที่ใช้แรงบันดาลใจมาจากกลิ่นของผลไม้นะคะ คือกลุ่ม Fruity นั่นเองนะคะ กลุ่ม Fruit เนี่ยแน่นอนเลยค่ะ ให้พลังสดชื่น คล้ายๆกับเราได้ boost up ยกระดับด้วยวิตามินซีด้วยผลไม้รวมหลายๆชนิดนะคะ ในช่วงเดือนนี้เทศกาลเปลี่ยนฤดูเข้าสปริงนี้เนี่ย The Nose แนะนำมาทั้งหมด 3 กลิ่นนะคะ กลิ่นที่ 1 แฟนคลับน่าจะคุ้นกันดีเลยค่ะ คือ Extreme Orange นะคะ คือเป็นส้มที่ สดชื่นแบบยกกำลังจริงๆนะคะ เพราะว่า top note เนี่ยมีส้มแล้วก็มีผิวเลมอนด้วยนะคะ รวมกับ base note ที่เป็นวานิลา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นส้มสดชื่นมากๆ แบบยกระดับได้ชัดเจนสำหรับแฟนคลับที่ชอบกลิ่นแนวส้มนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้เกรปฟรุตนะคะ เกรปฟรุตนี่ก็จะเป็นลักษณะ รสชาติออกอมเปรี้ยวนะคะ แต่อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเกรปฟรุตที่เขาใช้คือผลยูสุนั่นเองนะคะ เราก็คุ้นเคยกันดีไปผสมกับ black currant นะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นในเหมือนเราได้ดื่มน้ำผลไม้รวมแบบส้มยูสุบวก black currant นะคะ แล้วก็มีเกรปฟรุตเป็น base note นะคะ อันนี้ก็คือ Grapefruit Passion นะคะ กลิ่นสุดท้ายที่เป็นกลิ่นพิเศษแล้วก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยนะคะสำหรับประเทศไทยก็คือ ลิ้นจี่นี่เองนะคะคือ Lychee Paradise นะคะชื่อเขาก็เก๋ไก่ยกระดับพอสมควร เพราะว่า เอาแอปเปิลกับยูคาลิปตัสเนี่ยไปใส่ใน top note นะคะผสมกับเกรปฟรุตโอ้มีผลไม้เยอะมากแน่นอนรวมทั้งลิ้นจี่ และแอบเหยาะกลีบกุหลาบลงไปด้วยนะคะทำให้เป็นผลไม้รวมที่ลงตัวและหอมหวานนะคะ ยกระดับความหอมแบบ เชิงผลไม้ได้อีกระดับหนึ่งเลยนะคะดังนั้นมาวันนี้เนี่ย The Nose แนะนำว่าเราเข้าสู่ฤดูใหม่เปลี่ยนฤดู โดยเฉพาะในเอเชียเราเนี่ยการเปลี่ยนฤดูไปพร้อมกับอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะ 30 ต้นๆเนี่ยอยากจะให้น้ำหอมของ Maison Berger Paris ได้ไปช่วย spritz ในบ้านนะคะ ยกระดับความหอมทำให้เรามีอารมณ์ที่ดีขึ้นนะคะ มีอารมณ์สดชื่นขึ้นนะคะ ไม่เครียดนะคะ อยู่บ้านกันบ้านต้องหอม แล้วก็ยกระดับความหอมให้สดชื่นกันในทุกๆบ้านเลยนะคะ วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ